สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ และวัดนี้ก็คือวัดกลางชูศรีเจริญสุขค่ะ ตอนแรกเราไม่ได้จะไปวัดนี้นะคะ แต่บังเอิญพ่อส้มเห็นป้ายค่ะ ก็เลยบอกโจให้เลี้ยวเข้ามา เพราะว่ามีเกจิ และที่สำคัญนะคะ มีสังขารด้วยนะคะ มีสรีระสังขารของเกจิชื่อดังนามว่าหลวงพ่อปุตตาค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็ยังได้ ถวายสังฆทานที่วัดนี้ด้วยนะคะ และรูปนี้นะคะก็คือแม่ชีบุญเรือนนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ โคจรมาพบกันโดยไม่ได้นัดหมายค่ะ ก็เรียกว่าได้มานมัสการนะคะ ได้มากราบสรีระสังขารของหลวงปู่ ซึ่ง บังเอิญแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ